อาดเช็ดถูดีอย่างไรก็จะมีฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มองไม่เห็นพัดฟุ้งกระจายอยู่ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนละอองนับล้านต่อหนึ่งลูกบาศก์นิ้ววนเวียนอยู่รอบๆตัวเราอยู่เสมอ ขยายขึ้น สามพัน เท่าฝุ่นจะมีหน้าตาเช่นนี้ แต่ผงฝุ่นก็ประกอบขึ้นด้วยชิ้นส่วนที่เล็กลงไปกว่านั้นอีกเป็นต้นว่าเกสรดอกไม้สปอร์ละเอียดของเชื้อรา เช่นเดียวกับเส้นใยพืชแขนขาของแมลงใยแมงมุมตาแมลงวันผมผงดินปีกผีเสื้อกลางคืนเถ้าถ่านเขม่าไฟและเหนือกว่าอะไรทั้งหมดเกล็ดที่หลุดออกมาจากผิวหนังของมนุษย์ การกระทำเช่นนี้เพื่อกำจัดฝุ่นเป็นการเพิ่มผงฝุ่นขึ้นอีกเพราะว่าทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวตัวเกล็ดผิวหนังที่เรามองไม่เห็นจำนวนนับล้านจะหลุดออกจากร่างกายฟุ้งกระจายไปในอากาศ ร่างกายของเราจะสลัดเกล็ดผิวหนังกว่าห้าสิบล้านทุกวันที่จริงแล้วเราจะผลัดผิวหนังทั่วทั้งตัวออกทุกๆยี่สิบแปดวันและเกล็ดผิวหนังชิ้นใหญ่ๆที่ตกลงบนพื้นพรมก็ไม่ได้สูญเปล่า ซุ่มซ่อนอยู่ลึกเข้าไปภายใต้พรมก็คือผงไรฝุ่นซึ่งมองไม่เห็นซึ่งกระหายที่จะกัดกินผิวหนังที่หลุดร่วงของเราแต่ละชิ้นนั้นเหมาะเป็นอาหารที่บำรุงเลี้ยงและเป็นแหล่งกำเนิดอาหารของพวกมัน เป็นญาติกับแมงมุมมาแต่ดึกดำบรรพ์ไรฝุ่นมีขาแปดขาแต่ไม่มีดวงตาสำหรับมองโลกแห่งความรู้สึกของมันก็มีเพียงการสัมผัสและรับกลิ่นของอุณหภูมิและความชื้น จำนวนประชากรของไรฝุ่นภายในบ้านเราอาจมีมากถึงสิบ สิบล้านแต่เป็นเพราะพวกมันเล็กเกินกว่าจะมองเห็นได้เราจึงไม่รู้ว่ามันมีตัวตนอยู่ เครื่องดูดฝุ่นเป็นอาวุธหลักของเราสำหรับการต่อต้านพวกไรฝุ่นตัวจิ๋วแต่ก็ไม่ใช่การกำจัดมัน วิธีการดูดตัวไรฝุ่นลงไปในถุงเก็บเป็นเพียงแค่การหาบ้านใหม่ให้มันเท่านั้นช่วงอายุของไรฝุ่นจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ วันและในความมืดของถุงฝุ่นซึ่งเป็นที่รวบรวมของอาหารจำนวนมากมายไรฝุ่นสามารถใช้ชีวิตและแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนับร้อยชั่วอายุ ผู้ที่มาร่วมพักพิงในพรมอีกชนิดหนึ่งก็คือด้วงกินพรมตัวน้อย สัตว์ชนิดนี้เจริญเติบโตโดยการบริโภคส่วนสำคัญจากเส้นใยขนสัตว์จากพรม แต่วันนี้ไม่ใช่วันที่โชคดีของมัน เสียงของเครื่องดูดฝุ่นไม่สบอารมณ์แมวประจำบ้านแต่ที่น่ารำคาญมากกว่าก็คือสิ่งที่เครื่องดูดฝุ่นตีให้ฟุ้งขึ้นในอากาศ มีอาการแพ้เป็นพิเศษหากได้สูดดมตัวไรฝุ่นหรือมูลของมันและอาจทำให้เกิดอาการจามอย่างรุนแรง และอาการคันใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นขณะที่นั่งในห้องมักมีสาเหตุมาจากแขกรับเชิญในบ้านผู้อาศัยลึกเข้าไปในพรม หมัด มักชอบใช้พรมเป็นที่วางไข่ประมาณสามสัปดาห์หมัดแรกเกิดก็จะโผล่ออกมาจากไข่ และเริ่มค้นหาเจ้าของบ้านที่เหมาะสมเพื่อที่จะดูดเลือดเป็นอาหารมื้อแรก ในกรณีนี้เป็นความโชคดีสำหรับตัวหมัดกระหายเลือดเพราะมีแมวนอนอยู่ใกล้ๆในขณะที่มันดูดเลือดก็เป็นขั้นตอนที่สมบูรณ์ในฐานะที่เป็นกาฝาก แต่แม้ตัวหมัดเองก็ตามก็ยังมีกาฝากในรูปของไรตัวจิ๋ว ที่แฝงตัวอยู่ในซอกระหว่างเกล็ดซึ่งซ้อนกันเป็นเกราะของตัวหมัด ความจริงแล้วที่น่าเย้ยหยันนั้นไม่ใช่เรื่อง
Start living healthily with ZHULIAN Beyond Micro Plasma Air Purifier today.